สตูพัง <coughs> เราก็ต้องมาอัดกันเนี่ยฮะเล่นกันกลางบ้านเลยนะย้ายของไม่ไหวแล้ว ย้ายของมา2 วันวันนี้เก็บขยะอีกนะครับ สวัสดีครับมนุษย์ตะขาบนะกับสตูจำเป็น นะอัดกันกลางบ้านเลยแล้วกัน ว่างั้นเถอะ กล่อง นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นอะไร ไม่สามารถหารองเท้า เจอนะเพราะว่ามันไม่มีระเบียบเอาออกมาแค่หนีน้ำพ้นไม่พังก็ดีแล้วนะครับ ก็เลยเอารองเท้ามาเทียบไม่ได้เรามาดู รองเท้าอันนี้กันดีกว่า ผมน่ะรู้แล้วคุณล่ะรู้หรือยังว่าในนี้เป็นอะไรทายกันถูกหรือเปล่า ปึ๊บ นะมาดูกันเลย กล่องสีขาว361 degrees 1 degrees beyond นะครับ CQT Miro นี่คือโลโก้ของเขานะเป็นสัญลักษณ์ของเขา เป็นนก ชนิดหนึ่ง นะครับเราไม่ต้องไปดูอะไรมากนะเพราะว่ารู้ไปก็ไม่สามารถ ช่วยอะไรในการวิ่งได้นะ รองเท้าไซส์11 45 290 2.5 นะ ก็คือไซส์แบบมาตรฐานว่างั้นเถอะ โอ้ เดี๋ยวเรามาแกะ เจ้า นี่กันก่อน แท็ก สีเจ็บปวดมาก นี่น่าจะเป็นสีเปิดตัวของเขานะสำหรับเฟลม 4.5 มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง นะครับ รักโลก นะคิดว่า One Degree Beyond พื้น RPU นะทนเป็นแรด Flame คือชื่อโฟมนะครับโฟม Flame เขาเขียนไว้ไหมภาษาอังกฤษไม่มีเลย นะ Carbon Dome นี่คือรูปทรงของแผ่นคาร์บอนของเจ้า Flame 4.5 หรือ Flame 4 เหมือนกัน นะครับ รุ่นจุด5เนี่ย เขาออกมาเกือบ ทุกโฉมเลยตั้งแต่ผมใส่มายกเว้นรุ่น1นะรุ่น 1 แล้วก็ขึ้นมาเป็นรุ่น 2 เลยไม่มีรุ่น 1.5 นะครับมี 1 2 2.5 นะสำหรับ Flame นะ 3 3.5 4 แล้วนี่ก็เป็น 4.5 อันสุดท้ายเป็นแผ่น Yes Window Yes Window ก็คือ เทคโนโลยีตรงนี้ ของ Flame นะรูที่เราสามารถส่องผ่านตรงกลางได้นั่นเอง นะมาดูกันคร่าวๆแล้วกันโฟมเท่าที่บีบ ไม่รู้สึกแตกต่างนะ จิ้มชอเลยดีกว่า อันเดิมมัน40นี่ก็40นะ 40.5 ถือว่าแข็งเท่าเดิม นะเท่าที่ดู ทรงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรชัดเจนนะครับกับ ตัว upper ตัว midsole นะมีแต่ที่เปลี่ยนไปชัด น่าจะเป็น upper นะครับลายต่างไป นะลายกลับไปคล้ายๆพวก 3.5 อีกแล้ว นะจริงๆมิโร่ของเขาเนี่ย มันคือรองเท้าสีขาวนะ แต่น่าจะของหมด เขาเลยส่งสีนี้มาแทนนะนี่เป็นสีเปิดตัวสองข้างสีไม่เหมือนกัน มาชั่งน้ำหนักกันดีกว่า ว่าน้ำหนักเบาลง หนักขึ้นหรือว่ายังไงคงไม่ต้องวัด ความสูงนะครับเพราะว่ามัน คือรองเท้ารุ่น.5 เราดูแค่ชอ มันแข็งเท่าเดิมก็ปกติละ เดี๋ยวผมลืมจิ้มด้านบน นะ รองเท้าเดี๋ยวนี้ต้องจิ้มทั้งบนทั้งล่างนะบางทีมันต่างกันโอเคเท่ากันนะครับข้างบนก็40ข้างล่าง40เป็นรองเท้าเข้าใจง่ายไม่ต้องคิดเยอะ250อุ้ย ดึงแรงไปหน่อยนะ ไหนๆก็หลุดแล้วเนาะ ดึงออกมาดูเลย insole ประมาณนี้ หนาประมาณนี้ ราวๆ3มิลลิเมตร เป็นโฟมที่ดีนะ โฟม แน่นหนึบ นะไม่ย้วยเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาจะเน้นบางกว่านี้นะครับแล้วก็จะเบาเน้นเบา นะอันนี้อาจจะเปลี่ยนไปบ้าง เดี๋ยวไหนลองซิ insole สองข้างสีคนละสีกันด้วยนะ ข้างหนึ่งสีเขียวข้างหนึ่งสีแดงโอ้โห เป็นไง สลับสีกัน นะ upper อ่ะ ดู upper กันหน่อยก็ได้อุ้ย ใสประมาณนี้ นะ มัน เรียกว่าอะไร อ่ะเชือกเป็นแบบนี้นะ upper เปลี่ยนไปนะผมว่ามันโปร่งขึ้นแล้วก็ นิ่มขึ้นนะ เป็นรองเท้าที่มี runner loop เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีลิ้น ปกตินะจะไม่ได้เหมือน Furious Future ซึ่งเป็นรองเท้า Sock Light นะ บางคนบ่น นะครับกับรองเท้า Sock Light รองเท้า Sock Light เนี่ยคือ เขาทำ fitting มาเนี่ยมันจะพอดีทุกคนเป็นไปไม่ได้นะก็ ใน Furious Future เนี่ยบางคนใส่แล้วก็จะพอดีบางคนใส่แล้วก็จะรู้สึกตึงเกินไปหรืออย่างผมใส่แล้วก็จะรู้สึกว่ามันเหลือเยอะไปนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก บางเจ้าที่ทำ Sock Light มาเหลือเยอะมากจนด้านบนเนี่ย ผมสามารถเอาเชือก แทบจะติดกันแบบนี้เลย นะก็ต้อง มันจะไม่เหมือนรองเท้าที่มีลิ้นแบบนี้คือมันจะพอดี fitting ดีกว่านิดหนึ่ง นะตรงกลางเท้า ก็ผมก็แนะนำไปหลายคนนะสำหรับ Flame คือเป็นรองเท้าที่ผมคิดว่าเป็น super shoe ที่เหมาะกับคนเท้าล้ม แม้ว่า กลางมันจะคอดบ้างนะครับแต่มันไม่คอดมากแล้วก็ บริเวณนี้ นี่มันนุ่ม นะเหยียบไปแล้วมันยอมแบะออกเพราะฉะนั้น ก็จะไม่เป็นปัญหามากกับคนเท้าล้มเท้าแบนนะที่สำคัญคือมันมีปีกคาร์บอนตรงนี้นั่นเองสำหรับ Flame นะครับปีกตัวนี้จะช่วยดันไว้ทำให้ 1คือเหมือนเท้าอยู่บนแอ่ง นะ2คือบริเวณนี้ก็จะไม่ยวบลงไป เท้าที่ล้มของคุณก็จะไม่ล้มมากขึ้นนะมันจะเหยียบสบายมากขึ้น นะครับสำหรับรองเท้าแนวนี้ นะรองเท้า super shoe มีไม่กี่คู่นะที่เขายอมทำอารมณ์ประมาณนี้อันเนี้ย จริงๆมันเพิ่มน้ำหนักรองเท้าแต่เขายอมทำมาเขาต้องการความมั่นคง นะมีทั้งนอกข้างในนอกจากความมั่นคงแล้ว มันทำให้รองเท้ากระทืบแล้วเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นรองเท้าที่ผมชอบนะแต่ต้องนวดเยอะหน่อยเพราะว่าด้วยความที่ว่า แผ่นมีปีกแบบนี้มันแข็งมากกว่าคุณจะงอได้อะลองดูนะลองงอให้ดูอีกที กลาง มันแข็งแต่เขาก็ทำช่อง yes window มาเพื่อให้ ทั้ง ชิ้นบนเนี่ยมันยอมยุบลงนะแล้วก็ยุบแล้วก็ รับแรงแล้วก็เด้งออกไปเพราะว่าแผ่นมันแข็งมันก็จะดีดออกนะครับรวมทั้งโฟมมันก็จะเด้งออกโฟมตรงกลางเนี่ยมันจะยุบรับแรงที่ผมชอบ Flame นะมากกว่า Furious Future นิดหนึ่งนะครับก็คือด้านท้ายมันเหยียบแล้วเต็มเท้ากว่าหรือถ้าเทียบกับ Furious 2เนี่ยผมชอบมากกว่าเยอะเพราะว่าตรงกลาง Furious 2เนี่ยมันตัดหายออกไปเลยเป็นรองเท้า2ก้อนตรงกลางผมซึ่งลงท้าย พอเวลากลิ้งเท้าช่วงที่มันแหว่งออกไปตรงนี้มันแหว่งออกไปเนี่ยมันจะรู้สึกโล่งๆโหวงๆนะแล้วก็ รับแรง มัน transition เท้าช้ามันแบบมันรู้สึกไม่มั่นใจแต่สำหรับ Flame เนี่ยคือเหยียบปุ๊บปั้งเต็มเลย ท้องมันเรียบด้วยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะลงส้นหรือลงกลางลงเต็มเนี่ยมันรู้สึกมั่นใจกว่า Furious 2 นั่นเองในราคาที่พอๆกัน แต่ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า Flame คือซีรีส์สูงสุด Flame เนี่ยเทียบได้กับ Vaporfly นะก็เป็นรองเท้าแนว Vaporfly ส่วน Furious Future ก็เป็นรองเท้า แนว Alpha Fly นั่นเองนะครับก็คืออยู่ที่คุณจะเลือกใช้อยู่ที่วิธีใช้นะครับเป็นรองเท้าที่มั่นคงมาก มีปีกนี่คือเนี่ยที่เขาไม่ยอมลดน้ำหนักเยอะๆนะน้ำหนักไม่เอาลงไปสู้คนอื่นเพราะเขาเน้นความมั่นคงความกลิ้ง ความดีด นะนี่ก็เป็นปีกคาร์บอนเช่นกัน ปลายหน้ากดส่งโป้งออกนะครับข้อแม้เดียวคือคุณต้องนวดให้พอถ้านวดไม่พอนะ อาจจะนวดมากกว่า20กิโลก็ได้ถ้าคุณเป็นคนตัวเล็กตัวเบานะย้ำอีกครั้งว่ารองเท้ามันดีดมากนะครับแต่ต้องนวดให้ถึงเท่านั้นเองนะครับแต่รองเท้าที่วิ่งมันเลยความทนนะไม่ต้องพูดถึงนะความเชิดเนี่ยถ้าลองดูดีๆเชิดมากแล้วก็ เว้าเข้ามาลึกจนถึง ball of foot พอดีนะแล้วพอเลย ball of foot เนี่ยรองเท้ามันจะหัวกระดก กลิ้ง พุ่งส่งออกได้ทันทีนะครับสำหรับเจ้า Flame 4.5 นะแล้วทีนี้อันนี้เราดูโง่เฮงกันเฉยๆนะแต่แล้วก็นับจาก Flame 4 ด้วยนะคือ เป็นรองเท้าที่แม้ว่าจะเป็นโฟมที่หลายคนชอบยี้แล้วก็บอกว่าเป็นโฟมลังปลาเนี่ยเพราะว่าโฟม Flame เป็นโฟมเม็ดนะครับมันคือ TPE เม็ดนะแล้วก็อัดขึ้นรูปมา ความดีของมันก็คือมันทนมากนะมันเหนียวมากแล้วก็เนี่ย มันไม่เคยฉีกนะผมใช้ Flame มาก็อย่างที่บอกคือครบทุกรุ่นนะฮะตั้งแต่รุ่น 1 จนถึงรุ่นปัจจุบันนี้ 1 2 2.5 3 3.5 4 6 รุ่นแล้วนี่เป็นคู่ที่ 7 นะครับรุ่นที่ 7 แล้ว มันไม่เคยฉีกเลยจะบอกว่าผมวิ่งน้อยก็ไม่ใช่นะบางคู่ก็ขึ้นหลักร้อยเหมือนกันนะมีความนุ่ม รุ่นนี้ปรับมารุ่น 4.0 เนี่ยปรับมานุ่มแล้วก็เด้งกำลังพอดีแล้วนะก็คือ ไม่สะท้านเฉียงเกินไปนะเดี๋ยวเราบีบโฟมให้ดูอีกที นี่ นะด้านหน้า คือเขาเปลี่ยนไปนะถ้าเทียบกับ 3.0 3.5 ซึ่งผม รู้สึกว่ามันแน่น 3.5 เองนิ่มหน่อยแต่ 3.0 เนี่ยแน่นมาก จนถึงขนาดต้องเอา insole มาช่วย นะประมาณนี้ เป็นรองเท้าที่กระทืบมันวิ่งมันนะนวดเข้าที่แล้วผมเชียร์มากๆกับรองเท้าราคา super shoe ราคา 2,000 กว่าบาทไม่รู้จะบ่นอะไรนะกับ Flame คู่นี้ก็น่าจะเดี๋ยวได้ลองนะครับวันสองวันนี้ จะพยายามเคลียร์รองเท้าให้เสร็จ นะครับโอเคครับ หวังว่าจะได้เจอสตูดิโอใหม่ ภายในเร็ววันนะ แต่ก็คงต้องใช้เวลาฟื้นฟูพอสมควร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รองเท้าใหม่ๆ กับมนุษย์ตะขาบ สวัสดีครับ